สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งแน่นี่ อีสานเราไปซื้อ ไปตลาดไทยลาวจ้ะ ได้บักฝรั่งนี่นะมานี่นี่นี่ฝรั่งนี่กิมจูเพิ่นว่า นี่ดิ ต้นละ130ค่ะ นี่เด้นี่เด้ซื้อมาสองต้น งามบ่จ้ะ อยู่ในเขานะมันงามมาเลยบัดเฮามาปลูกจังมันสิเป็นจังใดจ้า แล้วก็ได้จอกเสียมขยันมานำเด้อค่ะ นี่เด้ อันนี้30อันนี้25จอกเสียมขยันจ้ะ เอาเฮ็ดเล่นไปสั่นๆแหละผู้เฒ่าไว้เสียหญ้าเผาบ้าน ไปตลาดไทยลาวนี่ซื้อบักซิดา มาช้ำลองเบิงมาปลูกลองเบิงจ้า ปลูกต้นฝรั่งก่อนเด้อจ้า บัดเวลาไปเวลามาบัดสีเหม็นเหม็นปากเมาเหล้าจังหน่อยมีกินจังหน่อย ก็สิได้เคี้ยวจังสิเข้าบ่นอนเด้อค่ะ เด้อจ้าป้า หากมันมาออกหลายแถบพุ่นน่ะ ป้าโต มันเป็นหากมันอีหลีอีหลอบ่คือแนวใด มันก็สิแม่นหั้นแหล้วเนาะ เด้อจ้าเอาลงในนี่แหละ ผสมแล้วหลุมก็ดีนี่ เด้อจ้า เด้อจ้า เอาจังซี่ละเนาะ เอา งามเลยล่ะ โอ้ต้องไปหาลักมาซักบัดนี้ เด้อจ้า ดินที่เฮาผสมไว้หั่นละ เด้อจ้านี่เด้อจ้ามาเบิ่งน้ำกันนี่ นี่ละนี่ละ โอ้ยบักม่วงน้อยมันหล่นบ่ เด้อจ้าปลูกไว้ถ้าเบิ่ง เอาไว้ถ้าแยง แล้วเลยเด้อจ้าปลูกจังซี่ละ เดี๋ยวไปหาลักมาซัก ลักมามัดบัดนี้ งามเด้องามเด้อ ให้นกได้กินให้ลูกตาลได้เบิงได้ง่อยเด้อ